ครับสวัสดีครับ พี่น้องสุภูทุกคนครับเมื่อนี้อยู่โรงเรียนครับ ได้รับมอบหมายภารกิจจากทางหัวหน้าครับให้มาซ่อมแซมโตเด็กน้อยนักเรียนชนโควิดปิดเทอม
ต้องบอกซื้อซ่องมาเนี่ย
เฮ้อซื้อซ่องตีซื้อซ่องคำพันครับซื้อซ่องไปติดตามได้ครับคำพันครับคำพันตัวละพิภาค ครูคำพันครับอันนี้น้องกอบครับมาซอยโอ้โหอันนี้น้องกอบนะครับผู้กอบครับ ครูกอบอันนี้
ส่วนและซิ่ง
ส่วนเลสซิ่งกัน อันนี้ครูมิวครับครูมิว
สวัสดีครับผม
นี่ สามหนุ่มแปดมุมครับ มาอยู่ร่วมกันครับหมดนี่อันนี้ซ่อมจังซี่ครับสังเกตการซ่อมนี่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 ครับพี่น้อง
เอาเขาไปแล้วก็ขันครับ
เออ
หมุนติ้วติ้ว
ย้อนว่าน็อตมันเสียเด็กน้อยว่ามีน่ากิน เกี่ยวเกี่ยวมันก็เลยว่ากันเอาน็อตไปยำเลย
เมียนครับ
ภารกิจกันเลยได้ไปเฮ็ดจังซี่ เออ
สาเหตุครับหาสาเหตุ
อ้าว
สาเหตุ
เออ อันนี้ถือว่าปกติกันบ่น้องนี่เอออันนี้ แต่ว่าอันนี้นี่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 มันสิเป็นจังซี่ครับพี่น้องนี่นี่นี่ อันเกิดจากการใช้งานโดนๆเนาะเอา
ตั้งแต่พศใดปีนี่
ไว้ตั้งแต่ปีเท่าไหร่ปีพศ2543
43จักปีแล้ว
ไล่เบิ่งเอา63เท่าไหร่4 5 6มันเป็น20ปีแล้วบ่
60แล้ว
เออ10หรือ20 4แม่น้อง2543
43ก็ถึง20ปี
20ปีแล้วเด้นี่พี่น้องป้าคันเป็นคนเป็นหนุ่มนี่เนาะโตนี่ก็ได้วะ
โตเขาก็ได้หน่อยครับ
เออโตเฒ่าก็เด็กน้อยได้เลยเพราะฉะนั้นอ่านบ่
กำลังอ้อๆอะไรก็เป็นผู้สาวอะอ้อๆอะไร20กำลังดี
เอออ่านจักผู้ใดมานั่งเนี่ยในตัวนี่เนาะบ่แม่นเป็นด็อกเตอร์เป็นหมอหลายผู้หลายคนเนาะสิ
เป็นหลายอาชีพแล้วครับผมเป็นหลายอาชีพแล้วมีหมด
เออมีหมด
แม่กันด้วยนะครับ
เอาครับ นี่คือภารกิจครับอันตอนเช้า พากันเฮ็ดได้แล้ว3-4ห้องครับ อันนี้เป็นห้องที่ห้า
มาเด้อพี่น้องเห็นแล้วกันห่อนแห้งครับห่อนแห้งเป็นตะไนเลย
เออเด้อ
เอาเอาเอา
พ่อนี่พ่อแม่น่ะอากาศได้
ครับเออพวกลองก้นดาว่าช่วงนั้นปิดเทอมคุณครูไปเฮ็ดอย่างนี้แหละครับเวียกครับ บ่ต้องห่วงนอกจากอันชั่วโมงอย่างก็ออนไลน์แล้วแล้ว เออสอนออนไลน์แล้วแล้วก็ ฮะ
ใครมา
เออ ครับ อันนี้ย่างมากกับผู้ลาเพิ่นหลงโคกมาแก่ใดบ่นี่ก็ได้
ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่
แม่ใหญ่ เออเรามาแต่ไสบ่นี่ เออเด้อ เอออันนี้เพิ่นออนไลน์แล้วแล้วเพิ่นเลยมาเออ
ทำงานดีๆหน่อยสิน่ะ
น่าได้ยินบ่
ทำมาคอมเมนต์หน่อยสิทำยังไงน่ะฮะ มือน่ะจับดีๆให้แข็งแรงหน่อย
จับยังไงจับยังไง
อันนี้ผีบาหนองบัวแดงครับผีบาทั้งหนองบัวแดง
ครับ
เดี๋ยวมาดูงานหน่อยนะ
จ้า สวัสดีกันพี่น้องสวัสดีกันครับผมครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ตอนเสร็จแล้วครับผม